ก็สวัสดีครับอยู่กับผมนะ Lumi Air วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาใหม่นะครับ การ์ดใหม่ครับ คือคาถาผู้พิทักษ์นะครับเพื่อน อ่าอันนี้ผมว่าผมจะดูกิจกรรมเนาะกิจกรรมก็มีเยอะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะตามเก็บนะครับ ผมยังไม่มาอัปเดตแบบสรุปนะ ผมก็จะมาเปิดการ์ดใหม่ให้ดูก่อนนะครับ ผมขอรับของนะครับ อ่า ได้การ์ดแล้วก็คืออัปเดตใหม่มันก็จะให้แบบนี้ทุกรอบครับเพื่อนไม่ต้องกลัวครับ อ่า ไม่มีเนื้อเรื่องเนาะผมคิดว่ามีเนื้อเรื่องใหม่ครับ อ่ะไปะเราไปสุ่มกันเลย มีแค่สิบสามใบอะจะได้ปะถามจริง ผมว่าผมจะเอาเลขสามก่อนนะครับ เพราะว่าผมว่ามันแบบมันไล่คาถาสามอ่ะเฮ้ย อ่ะอ่ะเออเออเออได้แล้วแหละอ่ะอ่ะได้ก็ได้ครับอ่ะอ่ะได้แล้วครับง่ายๆสรุป อ่ะได้แล้วครับคาถาใหม่เนาะของแฮร์รี่ครับ ที่จริงมันก็ใช้ได้หลายคนแหละครับ แต่ว่าแฮร์รี่ส่วนใหญ่คือเป็นพระเอก
You're in a steady
ก็ดีใจครับ
Harry,
So loved.
Mummy and
เนื้อเรื่องยาวมากเลยคาถาเนี่ย
Harry, Mommy loves you.
much.
เอสโซเอสโปนะเออโอเคอ่าอ่าได้แล้วครับ ได้ละได้ละโอเค สวยครับ ผมว่าผมจะหาการ์ดปูเนาะอันนี้เป็นการ์ดสายขาวนะครับ มันไม่ได้เป็นสายพวกเหมือนลอร์ดเบอร์นมอร์นะครับอ่าผมว่าผมจะเล่นสิบใบเลยครับ ทีเดียวหมดครับ หมดตี้โอ้โหไม่มี คืออยากได้การ์ดปูอะครับเพื่อนก็คือหาอยู่อะอ่ะเดี๋ยวผมว่าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ขอให้ได้การ์ดขาวพอเนาะได้การ์ดในอีเวนต์เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนดูนะครับ ว่ามันใช้ยังไงแบบ แต่ว่ามี deck ใหม่มานะที่เป็น deck รอนนะครับเพื่อนอ่าก็จะประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตใหม่ครับ ก็ไม่มีอะไรเยอะครับ ก็มีเนื้อเรื่องเนาะให้เพื่อนๆไปเก็บครับ มันก็ตาม quest นะครับ อ่า อันนี้ผมว่าผมจะเล่นให้เพื่อนดูสักนิดนึงนะครับ คือแค่ตอบคำถามมันไม่ค่อยยากหรอกครับเพื่อน เอาจริงๆผมก็ไม่รู้ภาษาจีน มันจะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องอะครับ เหมือน episode อะครับ แต่ละ แต่ละ season ที่แบบ ตอนนี้ฮอกวอตส์เต็มไปด้วยคือฝนมันตกครับ แล้วก็เป็นเหมือนเข้าสู่หน้าฝน แล้วก็อันนี้ผมไม่ค่อยไม่รู้เนาะว่าเขาทำอะไรกัน ตอบตอบคำถามไป โอ้โห ผู้ผู้เสพความตายเบียนละอาจารย์ โอ้ยโอ้ยใครฉลองอาจารย์ไล่คาถาผู้พิทักษ์ให้เหรอ แล้วก็สลบไป เอาโอเค โอเค ให้กิจมา กับแฝดกับล็อกตี้ อ่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ เธอว่างๆเดี๋ยวผมจะมาแปลให้เนาะ ก็งงๆอยู่ครับกับกิจกรรมใหม่เนาะอ๋อได้ตัว deck อันนี้มาก็โอเคอยู่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเรื่องแรกเนาะ เดี๋ยวว่างๆผมจะมาแปลให้นะครับเพื่อน อ่าเดี๋ยวเราพาเหมือนเดิมครับ แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าเขาแบบได้ยังไงอ่ะกิจกรรมนะครับ เดิมๆเนาะ เพิ่มเติมคือแบบเปิดกาชาครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับอันนี้เป็นการโหวตชุดนะครับ ว่าเพื่อนอยากจะให้ชุดไหนเข้ามากลับมาอีก อ่า ก็จะประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมของมันก็เดิมๆอะครับเพื่อน อ่า ก็จะประมาณนี้นะสำหรับผมก็จะแค่มาเปิดการ์ดให้เพื่อนดูครับ ครับ ขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ